บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง Dime Save นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3% ออมง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Dime นะครับซึ่ง เป็นบัญชีออมทรัพย์ที่เปิดจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับไปดูรายละเอียดกัน บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง Dime Save นะครับบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูงถึง 3% สามารถฝากโอนจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำเปิดบัญชีง่ายๆนะครับทั้งบัญชีออมทรัพย์และบัญชีการลงทุนนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Dime จาก App Store หรือ Play Store หรือเปิดบัญชีลงทุนได้เลยไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องส่งเอกสารและไม่มีขั้นต่ำอนุมัติไวภายใน2นาทีเปิดทีเดียวได้ทั้งบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงและบัญชีหลักทรัพย์ต่างประเทศที่สามารถที่จะซื้อหุ้นกู้หรือกองทุนรวมต่างๆนะครับศึกษาวิธีการเปิดได้นะครับเดี๋ยว วิธีการเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันอีกทีนะเดี๋ยวเรามาดูบัญชีออมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูง Dime Save กันก่อนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3% นะครับบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงโดยธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับรับดอกเบี้ยสูงกว่าใครตั้งแต่บาทแรก และจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ6เดือนนะครับโดยมีอัตราการฝากดังนี้ถ้าฝากไม่เกิน 30,000 บาทให้อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปีส่วนเกินจาก 30,000 บาทถึง 100,000 บาทให้อัตราดอกเบี้ย 1% ส่วนที่เกิน 100,000 บาทขึ้นไปให้อัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับทำรายการฝากเงินหรือโอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน Dime นะครับไม่ต้องฝากประจำไม่มีขั้นต่ำการฝากเงินและโอนเงินและยังได้อัตราดอกเบี้ยตามเดิมด้วยนะครับ แต่งสลิปให้สนุกไม่ซ้ำใครเติมสีสันในการโอนเงินของคุณเพียงตกแต่งสลิปให้สนุกไม่ซ้ำใครก่อนส่งให้เพื่อนๆก็คือสลิปเงินโอนนั่นแหละแต่เงินโอนเนี่ยคือโอนจริงนะมันไม่ได้แต่งตัวเลขนะครับเหมือนกับแต่ง ตัวสีสันให้กับสลิปเฉยๆนะเดี๋ยวบางคนงงว่าให้แต่งตัวเลขได้เหรอไม่ใช่นะครับ เงื่อนไขการเปิดบัญชีนะครับ 1 ให้บริการเฉพาะประเภทลูกค้า1บุคคลสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับ 2. ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียวที่เป็นเจ้าของบัญชีและผู้ฝาก1รายเปิดได้1บัญชีเท่านั้นตลอดจนไม่สามารถขอเปิดบัญชีร่วมหรือเพื่อบุคคลอื่นๆได้ 3. ผู้ฝากจะต้องสมัครใช้บริการผ่าน Dime นะครับแอปพลิเคชันและทำการยืนยันตัวตนสำเร็จก่อนจึงสามารถดำเนินการเปิดบัญชีด้วยตัวเองได้ 4. ไม่สามารถสมัครใช้บริการด้านการเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์บางประเภทของธนาคารได้เช่นบริการบัตรอิเล็กทรอนิกส์บริการนะครับ Swift in Out นะครับบริการหักบัญชีเงินฝากเพื่อการลงทุนแบบอัตโนมัตินะครับ หรือบริการ KKPE Banking รวมถึงไม่สามารถใช้บัญชีนี้เป็นหลักประกันสินเชื่อได้ด้วยนะ เงื่อนไขฝากถอนโอนนะครับสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ ผู้ฝากสามารถทำรายการผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ดามแอปพลิเคชันเปิดบัญชีทำธุรกรรมฝากเงินโอนเงินถอนเงินชำระสินค้าและบริการจากบัญชีนี้หรือขอปรับเปลี่ยนสถานะบัญชีไม่เคลื่อนไหวให้เป็นบัญชีปกติที่เคลื่อนไหวสามารถทำธุรกรรม ให้บัญชีมีการเคลื่อนไหวณเคาน์เตอร์บริการสาขาของธนาคารหรือยกเลิกคำขอระงับการจ่ายเงินจากบัญชีเงินฝากชั่วคราวก็ทำได้ ปิดบัญชีหรือใช้บริการอื่นๆที่ธนาคารจัดให้มีขึ้นต่อไป 2 นะครับสาขาของธนาคารนะครับธุรกรรมฝากเงินเข้าบัญชี สามารถสมัครใช้บริการ KKP พร้อมเพย์ SMS Alert หรือใช้เป็นบัญชีรับโอนดอกเบี้ย หรือขอรับเอกสารรายการแสดงการเคลื่อนไหวนะครับหรือ Statement นะ ขอปรับเปลี่ยนสถานะของบัญชีไม่เคลื่อนไหวให้เป็นบัญชีปกติที่เคลื่อนไหวสามารถทำธุรกรรมให้บัญชีมีการเคลื่อนไหวณเคาน์เตอร์ธนาคาร สาขาของธนาคารหรือยกเลิกคำขอระงับการจ่ายเงินจากบัญชีเงินฝากชั่วคราว บริการอื่นๆที่ธนาคารจัดมีให้นะครับ 2 กรณีผู้ฝากปิดบัญชีภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียม50บาทต่อบัญชีโดยธนาคารจะแจ้งให้ผู้ฝากทราบล่วงหน้าทุกครั้งก่อนหักค่าธรรมเนียมนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติม KKP Contact Center 021655555 นะครับยุคสมาร์ทโฟนนะครับ การเปิดบัญชีเป็นเรื่องง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองแต่ทุกๆการทำธุรกรรมต้องระมัดระวังนะครับ ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าธุรกรรมเดี๋ยวนี้นะครับแม้จะทำง่ายก็ตามนะครับแม้จะมีความปลอดภัยแต่ก็มีมิจฉาชีพแฝงอยู่เพราะนั้นระมัดระวังในการทำธุรกรรมนะครับ